9 คาเฟ่พัทยาอัปเดต 2024 หน้าร้อนนี้เช็คอินทะเลบรรยากาศดีถ่ายรูปปัง ซัมเมอร์นี้หลายคนมีแผนไปทะเลแน่นอน วันนี้ Bugaboo Cafe รวม 9 คาเฟ่พัทยาอัปเดต 2024 มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลยจ้า คาเฟ่แรกซันคาเฟ่พัทยากลางนะคะ เป็นร้านเล็กๆสไตล์ homey ตกแต่งโทนสีสดใส ขาวน้ำเงินแดง พร้อมของตกแต่งสุด cute นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นคาเฟ่ที่น่ารักมากๆค่ะ แถมมีมุมถ่ายรูปหลายมุมให้ได้ถ่ายรูปกันเลย คาเฟ่ที่ 2 Sea of Love Pattaya คาเฟ่โซนบางเสร่ติดริมทะเลบรรยากาศหลักล้านให้ feel เหมือนอยู่ซานโตรินีร้านตกแต่งโทนขาวน้ำเงินนะคะ มีมุมถ่ายรูปปังๆหลายจุดเลยทีเดียว แนะนำให้มาช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ แสงจะสวยมากๆ พร้อมทั้งมีดนตรีสดให้ฟังกันเพลินๆอีกด้วย คาเฟ่ที่ 3 Brouke Cafe ริมหาดนาจอมเทียนพัทยา ตกแต่งสไตล์บาหลีผสมความมินิมอล โทนสีขาวตัดกับโขดหินสีเทาดำนะคะ มีความดิบๆเท่ๆอย่างลงตัวเลยค่ะ คาเฟ่ที่ 4 Unnie Pattaya คาเฟ่มินิมอลตกแต่งสไตล์เกาหลีนะคะ โทนสีขาวสะอาดตา มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลยค่ะ ทั้งด้านในร้านแล้วก็นอกร้านนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มและขนมหวานให้บริการอีกด้วย คาเฟ่ที่ 5 Good Old Sea Beach Cafe คาเฟ่บรรยากาศดีริมหาดพัทยาตกแต่งสไตล์ Beachfront Cafe มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มให้บริการนะคะ พร้อมทั้งยังมีดนตรีสดให้ฟังกันเพลินๆอีกด้วยในช่วงยามเย็น และยังมี Fire Dance Show นะคะ ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ1ทุ่มค่ะ คาเฟ่ที่ 6 Treescape Pattaya คาเฟ่สไตล์มินิมอลตกแต่งโทนสีขาวผสมไม้บรรยากาศดี อีกทั้งยังมีมุมถ่ายรูปหลายมุมหลายโซนด้วยค่ะ ทั้งโซน indoor แล้วก็โซน outdoor เลย คาเฟ่ที่ 7 Glass House Boho คาเฟ่และร้านอาหารริมหาดจอมเทียน ตกแต่งสไตล์บาหลีนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แนะนำให้มาช่วงบ่ายๆเย็นๆเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ คาเฟ่ที่ 8 Cave Beach Club คาเฟ่ริมหาดจอมเทียนตกแต่งสไตล์บาหลีนะคะ เป็นที่นั่งแบบชิลๆรับลมเย็นๆเลยค่ะ พร้อมกับมีมุมถ่ายรูปสุดปังนะคะ ถูกใจสายคอนเทนต์แน่นอน อีกทั้งบรรยากาศดีร่มรื่น มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มให้บริการอีกด้วยค่ะ สุดท้ายกับคาเฟ่ที่ 9 Skoop Beach Cafe ตั้งอยู่ริมหาดจอมเทียนนะคะ เป็นบรรยากาศดีลมเย็นๆที่มาพร้อมกับเครื่องดื่มและไอศครีมโฮมเมด มีมุมถ่ายรูปติดริมทะเลบอกเลยว่าสวยมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 9 คาเฟ่พัทยาอัปเดต 2024 หน้าร้อนนี้เช็คอินทะเลบรรยากาศดีถ่ายรูปปัง บอกเลยนะคะว่าแต่ละร้านที่เราคัดมาเนี่ยปังๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถูกใจสายคอนเทนต์แน่นอนจ้า ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ